สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทดลองการเชื่อมต่อเน็ตโดยใช้ Samsung mini นะครับ ขั้นแรกนะครับก็คือให้ต่อวิธีแรกนี่คือใช้สาย ยู เอส บี นะครับต่อกับ Notebook นะครับ ขั้นแรกนะครับก็ให้ไปที่ไม่รู้จะเห็นชัดไหมนะครับ นี่นะครับการเชื่อมต่อ ไร้สายนะครับ พยายามถ่ายให้ชัดนะครับ แล้วก็อันดับแรกให้เปิด เน็ตก่อนนะครับจากมือถือนะครับใช้แพ็กเกจ Data นะครับ จะเห็นว่าจะมีตัว E ขึ้นมาข้างบนแล้วแล้วก็มาเลือกการเชื่อมโยงเครือข่ายนี่นะครับ แล้วก็เชื่อมโยงเครือข่ายด้วย ยู เอส บี ครับ ถ้าดูที่คอมก็อันนี้คือ ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนะครับที่คอมพิวเตอร์ นี่นะครับได้แล้วนะครับคอมพิวเตอร์ สังเกตว่าจะมีการเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับนี่คือเชื่อมต่อได้ละปกติละ นะครับ แต่ว่าถ้าเราจะ ยกเลิกนะครับใช้เป็น ผ่าน Wi-Fi นะครับเดี๋ยวผมทดลองให้ดูนะครับ เดี๋ยว ดึงสายออกก่อนแป๊บนึงนะครับ ก็ มาที่ตรงนี้นะครับการเชื่อมโยงเครือข่ายและ Hotspot นะครับ หรือว่าเห็นชัดไหม ครับ แล้วก็เลือกนะครับ Mobile Access Point นะครับ นี่คือตอนแรกจะตั้ง password ก็ได้นะครับมากำหนดค่านี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะมีระบบป้องกันถ้าจะไม่เลือกก็เลือก Open นะครับถ้าใส่รหัสผ่านก็ต้องใส่รหัสอย่างน้อยแปดตัวนะครับ ตอนนี้ผมตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว คือในมือถือเราเปิดแค่แค่ตัวนี้นะครับไอตัวเชื่อมโยงนะครับ Access Point แต่ว่าเน็ตก็ต้องต่ออยู่นะครับต้องใช้ Packet Data อยู่นะครับ อย่างนี้คือว่าใช้ได้ละถ้ามาดูในมือถือก็ เอ้ยดูในโน้ตบุ๊กนะครับ นะครับจะเห็นเพิ่มเข้ามาละ ไอ้ตัวนี้ผม connect อยู่แล้วนะครับคือ คือผมเคย connect แล้วมาเลยจำค่าไว้ ถ้าอย่างตัวใหม่นี่ก็กด connect นะครับแล้วก็ใส่รหัสผ่านถ้าเราตั้งไว้มันก็จะเชื่อมต่อกันได้แล้วครับ นี่ครับเรียบร้อย เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับเลิกใช้งานก็เอ่อถ้ามือถือนะครับถ้าเลิกใช้งานก็ไปที่ เชื่อมต่อไร้สายนะครับก็คือไปปิด ตรงนี้ซะ แล้วก็ ปิดเครือข่ายมือถือนะครับ